โอเคนะครับสำหรับชุดต่อไปนะครับเป็นลักษณะของการ ห่มสบายเฉียงนะครับซึ่งก็จะมีสะพักแล้วก็มีสบายจีบอยู่ด้านในด้วยนะครับแล้วในส่วนของผ้านุ่งก็จะเป็นลักษณะของการนุ่งแบบจีบหน้านางนะครับไปดูกันนะครับว่าจะทำยังไงเอ่ยนะครับอุปกรณ์สำคัญในการวาดอันนี้นะครับเห็นไหมว่าสังเกตได้ว่าจะมีลักษณะของเส้นตรงค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม้บรรทัดนะครับเป็นตัวช่วยที่ดีเหมือนเดิมเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับวาดในส่วนของตัวนี้กันก่อนเลยนะครับในส่วนของสบายนะเราก็ขีดสบายไปก่อนนะครับสังเกตได้ว่ามันจะมีสองชั้นใช่ไหมเราก็ขีดชั้นนี้ไปก่อนนะครับ ใช้ไม้บรรทัดช่วยได้เลย นะครับ จริงๆแล้วเราจะต้องร่างด้วยดินสอคร่าวๆก่อนนิดนึงนะครับเราถึงจะ เป็นลักษณะของการตัดเส้นอันนี้สมมติว่าอันนี้เป็นดินสอแล้วกันนะครับเพราะว่าใช้ดินสอแล้วเดี๋ยวเราจะมองเห็นกันไม่ชัดอันนี้ก็เลยใช้เป็นปากกาแทนจะได้เห็นกันชัดขึ้น อย่าลืมนะพยายามทำให้มันมีความขนานกันนะครับเพราะว่าผ้าสบายมีขนาดที่มันเท่ากันเพราะฉะนั้นแล้วตอนวาดก็ต้องมีความเท่ากันด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตัวไหล่นี้นะครับก็พยายามล้อกับไหล่มานะครับแล้วก็มีความเฉียงอย่างนี้นิดนึงนะครับอ่า โอเคนะครับและในส่วนของสบายที่มันเห็นด้านใดนิดนึงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับขีดนะครับให้มันมีความขนานไปกับตัว สะพัก ปึ๊บอ่าแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับและในส่วนของชายที่อยู่ด้านหน้านะครับ เหมือนเดิมเลย ความเฉียงของมันเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องเป็นไปตาม ลักษณะของ ทิศทางแล้วก็องศาของการนุ่งห่มนะครับ เออมันก็จะเหมือนโดนทับมันจะ ตัวจริงๆของมันแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเนี่ยนะส่วนนี้เป็นผ้าสบายใช่ไหมมันก็จะเฉียงมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องคำนึงถึงความขนาดหรือว่าความพอดีของตัว สะพักในการวาดด้วยนะครับ นะก็จะเป็นลักษณะเฉียงๆแบบนี้เนาะแล้วในส่วนของสบายจีบนะครับตัวนี้นะอันนี้ก็จะ พลิ้วออกไปแบบนี้นะครับเฉียงออกไปแบบนี้นะครับเป็นเส้นเฉียงออกมานี้นะแล้วก็ ลักษณะของตัว สบายที่ยาวลงไปเลยนะครับใช้ไม้บรรทัดได้เลยในส่วนของปลายอาจจะมีความพลิ้วนิดนึงนะครับก็มีความโค้งหน่อยนะครับปึ๊บแบบนี้ เนาะ ในส่วนของสบายจีบนะครับ เวลาทำสบายจีบมันก็จะมีลักษณะของจีบที่มันเท่ากันก็อาจจะใช้ไม้บรรทัดเป็นตัวช่วยในการวัดนะครับ ก่อนที่จะขีดนะ ขึ้นอยู่กับเราว่าจะเอา เป็นแบบจีบ เล็กจีบใหญ่นะครับแล้วก็พยายามใช้ไม้บรรทัดในการช่วยนะแบบนี้นะครับนี้ก็เหมือนกันเป็นลักษณะแบบนี้นะ เนี่ยใช้ไม้บรรทัดได้เลย นะครับ นี่ก็เหมือนกันอันนี้เฉียงมาแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ แบบนี้นะครับ ใครไม่แน่ใจว่าจะเท่ากันหรือเปล่าก็ใช้ไม้บรรทัดวัดก่อนก็ได้แล้วก็ขีดไปจนกว่าจะสิ้นสุดที่อันสุดท้ายนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับการนุ่งสบายแบบมีสะพักด้วยนะครับพร้อมมี สบายจีบอยู่ด้านในนะครับ